สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มซดเหล้าขาวหลังกินทุเรียนอยู่ๆช็อกเกร็งหมดสติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนสำนักข่าวดังรายงานว่าที่จังหวัดปราจีนบุรีนายสมศักดิ์อายุ สี่สิบแปด ปีชาวอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนั่งกินดื่มกับเพื่อนอยู่หน้าห้องพักเมื่อค่ำวันนี้หลังจากนั้นก็ได้กินทุเรียนไปหนึ่งพูที่นายจ้างให้มาจำนวนหนึ่งกล่องโฟมหลังเลิกงานต่อมานายสมศักดิ์มีอาการช็อกหมดสติแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอยู่ในที่พักของตนเองสร้างความตกใจให้กับเพื่อนและลูกสาวเป็นอย่างมากจากนั้นก็ช่วยกันปั๊มหัวใจและรีบโทรแจ้งรถกู้ชีพโรงพยาบาลกบินทร์บุรีให้มารับตัวนำส่งห้องผู้ป่วยฉุกเฉินโรงพยาบาลกบินทร์บุรีให้แพทย์ทำการรักษาลูกสาวอายุ สิบเอ็ด ปีและนายแสงจันทร์เพื่อนร่วมงานบอกตรงกันว่าหลังจากเลิกงานนายสมศักดิ์ได้ซื้อเหล้าขาวมานั่งกินที่หน้าห้องพักซึ่งปกติหลังจากเลิกงานก็จะซื้อเหล้าขาวขวดเล็กมากินกันที่หน้าห้องพักอยู่บ่อยๆหลังเลิกงานเมื่อวานนี้นายจ้างได้แบ่งทุเรียนมาให้นายสมศักดิ์หนึ่งกล่องโฟมหลังจากกินเหล้าขาวไปได้สักระยะหนึ่งนายสมศักดิ์ก็หยิบเอาทุเรียนที่นายจ้างให้มากินด้วยซึ่งหลังจากนั้นก็มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหมดสติอยู่ที่บ้านแพทย์ได้ทำการรักษาและให้ยาปฏิชีวนะมากินตามที่ได้นำเสนอรายละเอียดไปก่อนหน้านี้ล่าสุดนายสมศักดิ์กล่าวว่าหลังจากเลิกงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนายจ้างแบ่งทุเรียนมาให้กินที่บ้านหลังจากดื่มกับเพื่อนไปสองเป๊กจึงได้หยิบทุเรียนในกล่องโฟมมากิน สามถึงสี่ คำจากนั้นก็มีอาการช็อกและหมดสตินำตัวส่งโรงพยาบาลที่ห้องผู้ป่วยฉุกเฉินโรงพยาบาลก่อนที่จะมีอาการช็อกและเกร็งมีอาการสะอึกก่อนอีก สองถึงสาม ครั้งจากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวแพทย์ให้ยามากินและให้กินน้ำเยอะๆและไม่ให้กินเหล้ากับทุเรียนควบคู่กันอีกช่วงนี้เป็นฤดูผลไม้ของทุเรียนฝากเตือนระวังภัยกับคนทั่วไปเวลากินเหล้าห้ามกินทุเรียนควบคู่กันไปด้วยโดยเด็ดขาดมิฉะนั้นจะเป็นเหมือนอย่างที่ตนเองประสบมากับตนเองสดๆร้อนๆและจะไม่กินเหล้ากับทุเรียนเหมือนอย่างที่ผ่านมาอีกเด็ดขาดและยังมีอาการอ่อนเพลียแน่นหน้าอกหายใจไม่เต็มอิ่มขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ